สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
มาติดตามกันนะครับในช่วงของสัตวแพทย์อาสาจสร้อยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพยาธิหนอนหัวใจกับโรคหัวใจในสุนัขนะครับว่าโรคนี้ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีอะไรที่จะสามารถรักษาได้บ้างนะครับแล้วจะสังเกตอาการของสุนัขเราได้ยังไงไปพูดคุยกับทาง ด้านของสัตวแพทย์หญิงนัยนาสุขสันติลาภครับสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์รัตนาธิเบศร สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับเรื่องของโรคพยาธิหัวใจหนอนหัวใจนี่นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับแล้วเราจะมีวิธีสังเกตอาการยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ โรคพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากตัวยุงนะคะ ยุงจะเป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงมากัดสุนัขนะคะ ก็จะนำตัวพยาธิหนอนหัวใจตัวอ่อนเนี่ยเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
เมื่อพยาธิหนอนหัวใจตัวอ่อนเข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะ ก็จะใช้เวลาเติบโตจนกลายเป็นพยาธิหนอนหัวใจตัวแก่ ซึ่งพยาธิหนอนหัวใจตัวแก่ตัวนี้ค่ะ
อืม
จะเข้าไปอาศัยอยู่ในส่วนของหัวใจสุนัขนะคะ ในส่วนของหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ในห้องของหัวใจ จึงทำให้เกิด ลักษณะของหัวใจโต แล้วก็เป็นอาการของหัวใจล้มเหลวขึ้นมาได้อะค่ะ
ครับ อืม
โดยที่อาการที่สามารถสังเกตได้นะคะ ก็คือเจ้าของอาจจะสังเกตเห็นสุนัขเริ่มมีอาการไอหอบเหนื่อยง่าย มีน้ำในช่องท้องนะคะ หรือท้องโตขึ้นอย่างผิดสังเกตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือถ้าดูจากจากร่างกายของมันนี่เราเราสังเกตได้ชัดเลยไหมครับว่ามันมีอาการบวมมีอะไรแบบนี้ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าในกรณีที่เป็นโรคพยาธิหนอนหัวใจในระยะแรกๆอะค่ะ สุนัขมีปริมาณของพยาธิหนอนหัวใจที่ไม่เยอะมากนักเนี่ย
อืม
สุนัขจะยังแสดงอาการไม่ชัดเจน เจ้าของบางท่านจะไม่ทราบว่าสุนัขเป็นโรคนี้นะคะจนกระทั่งว่าพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยมีการเติบโตขึ้น แล้วก็มีการขยายพันธุ์จนมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในหัวใจอะค่ะ จึงทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเนี่ยเจ้าของถึงจะสังเกตอาการได้
ครับ
ท้องโตเนี่ยจะใช้ระยะเวลาค่ะ
อืม
ท้องจะค่อยๆโตมากขึ้น เจ้าของจะสังเกตว่า เอ๊ะ สุนัขท้องโตมากขึ้น แล้วก็มีลักษณะเหมือนมีน้ำอยู่ภายใน ก็คือมีน้ำอยู่ในช่องท้องอะนะคะ
ครับ แล้วอย่างนี้ตัวพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยครับมันสามารถทำให้พัฒนาไปเป็นโรคหัวใจไปได้ยังไงครับ
ก็ตัวพยาธิหนอนหัวใจตัวแก่ค่ะ อย่างที่อธิบายไปว่ามันจะเข้าไปอยู่ในส่วนของห้องหัวใจห้องขวา
ครับ
แล้วก็ตัวของหลอดเลือดหัวใจอะค่ะ คราวนี้เนี่ยเมื่อตัวพยาธิหนอนหัวใจไปอุดตันเนี่ย มันจะทำให้หัวใจเนี่ยมีการบีบ สูบฉีดเลือดเนี่ยไปได้ไม่ดี มีการบีบตัวที่ยากลำบากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาเป็นกล้ามเนื้อหัวใจโตขึ้นมานะคะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งผลทำให้เกิดภาวะหัวใจวายในส่วนของห้องหัวใจด้านขวาวายแล้วก็จะส่งผลต่อปอด
ครับ
แล้วก็ส่งผลต่อระบบอื่นๆในร่างกายต่อไปอะค่ะ
ครับเรียกว่าเป็นที่เดียวแต่ว่ามันทำให้ทั้งระบบหัวใจมันมันรวนไปมันมันมีปัญหาไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืม คือการสังเกตเนี่ยครับถ้าดู ดูจากภายนอกเราก็พอได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเห็นแล้วเอ๊ะมันเริ่มมีอาการแปลกๆแบบนี้ เราเวลาพาไปหาคุณหมอคุณหมอจะมีการตรวจการดูแลยังไงบ้างฮะเรื่องของตัวโรคพยาธิหัวใจนะฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเวลาที่มาที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอมักจะเริ่มจากการซักประวัติก่อนดูแนวโน้มของการที่จะติดโรคอะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสุนัขที่เป็นเนี่ยก็คือจะต้องเป็นสุนัขที่มีแนวโน้มที่จะโดนยุงกัดนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นยุงเป็นพาหะของโรค
อืม
คราวนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเอาโรคนี้เจอได้น้อยลง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าของเลี้ยงสุนัขเป็นพันธุ์เล็กเลี้ยงในบ้าน
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยยังพบโรคนี้อยู่ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังมีการเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าสวนเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้านก็จะเลี้ยงไว้นอกบ้าน
ครับ
ก็มีโอกาสโดนยุงกัด มีโอกาสติดโรค คราวนี้เนี่ยเอ่อจะมักจะเกิดในในบ้านที่เจ้าของเนี่ยไม่ได้มีการป้องกันเรื่องของพยาธิหนอนหัวใจอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืมครับ
ค่ะ แล้วก็มีประวัติเรื่องการไอแห้งๆ มีการเลี้ยงนอกบ้าน มีโอกาสโดนยุงกัด แล้วก็อายุเนี่ยไม่ได้เป็นลักษณะของอายุที่เป็นสุนัขเยอะ อายุเยอะอะค่ะ เป็นอายุสุนัขกลางๆที่ยังไม่น่าจะเป็นโรคหัวใจที่เกิดจากการเสื่อมของหัวใจเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะมีแนวโน้มว่าอาจน่าจะเป็นตัวพยาธิหนอนหัวใจ ก็จะมีการเจาะตรวจเลือด เพื่อวินิจฉัยโรคอีกทีนึงค่ะ
อืม ครับเห็นบอกว่าจริงๆตัวอาการของโรคหัวใจเนี่ยทางคนเลี้ยงเองเราก็สามารถสังเกตได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าในกรณีที่เริ่มมีภาวะหัวใจโตแล้วอะค่ะ สุนัขก็จะเริ่มมีภาวะหอบเหนื่อยง่าย เอ่อ หายใจลำบาก แล้วก็มีอาการไอแห้งๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าเผื่อรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอแห้งๆหลายอาทิตย์แล้ว แล้วก็ไม่หายสักที ไม่ได้มีลักษณะคล้ายกับเป็นหวัดทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรที่จะพามาหาคุณหมอให้คุณหมอวินิจฉัยโรคเพิ่มเติม
อืมยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งรักษาได้ยากใช่ไหมครับทราบมาแบบนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือตัวพยาธิหัวใจอะค่ะ เมื่อเพิ่มปริมาณมากขึ้นยิ่งจะทำให้โครงสร้างของหัวใจอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลง คราวนี้เนี่ยโครงสร้างที่เสียหายไปแล้วอะค่ะ โอกาสที่จะกลับคืนมาเนี่ยมันจะยากกว่าเดิม คราวนี้เนี่ยการตรวจเจอในระยะแรกๆ ในระยะที่หัวใจยังไม่โตมากนัก แล้วก็ปอดยังไม่เสียหายมากนักเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะรักษาแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นปกติได้ง่ายกว่า
อืมครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าเราจะป้องกันเราจะป้องกันยังไงได้บ้างครับทั้งพยาธิหนอนหัวใจแล้วก็การกำจัดอะไรต่างๆให้มันออกจากตัวสุนัขไปได้นะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกว่าหลายๆบ้านเนี่ยคือเราเราไม่สามารถที่จะเอาน้องหมามาเลี้ยงในบ้านได้ เพราะว่าด้วยด้วยพื้นที่ที่จำกัดหรือว่าด้วยลักษณะการใช้งานของเขาอะนะคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราในกรณีที่เราเลี้ยงสุนัขไว้นอกบ้าน หรือแม้แต่เลี้ยงในบ้านเองที่มีโอกาสโดนยุงกัดอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ใช้การป้องกันของพยาธิหัวใจสม่ำเสมอไปเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันพยาธิหัวใจทั้งแบบยากิน ยาฉีด หรือว่ายาหยดหลังมากมายให้เจ้าของเลือกใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราป้องกันสม่ำเสมอแล้วอะค่ะ โอกาสที่น้องหมาจะเป็นโรคนี้ค่อนข้างน้อย
ครับ
ค่ะ
อืมอย่างการรักษาล่ะครับถ้าเกิดว่า สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นโรคหัวใจขึ้นมาแล้วโรคหัวใจในสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ปัจจุบันเทคโนโลยีการรักษาเป็นยังไงบ้างครับมันมันก้าวหน้าไปขนาดไหนแล้วครับ
ถ้าในเรื่องของพยาธิหนอนโรคพยาธิหนอนหัวใจเนี่ยนะคะการรักษาเนี่ยในกรณีที่เราตรวจพบแล้วค่ะ
ครับ
การรักษาจะค่อนข้างใช้เวลานานมากกว่า สองถึงสามเดือนนะคะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคแต่ว่าในในส่วนของโรคพยาธิหนอนหัวใจที่เป็นระยะแรกเนี่ยค่ะเราใช้การรักษาทางยาทางในส่วนของการกินยาร่วมกับการใช้ยาฉีด
อืม
ที่เป็นยาฉีดฆ่าพยาธิหนอนหัวใจตัวแก่นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าโรคมีความรุนแรงมากขึ้นแล้วถึงขนาดเป็นระยะท้ายของโรคอะค่ะการรักษาที่เร็วมากที่สุดเพื่อช่วยชีวิตเขาก็คือการผ่าตัดเพื่อที่จะเอาในส่วนของพยาธิหนอนหัวใจตัวแก่ค่ะออกจากร่างกายนะคะ
อืมครับ
แต่ความเสี่ยงก็จะมากกว่าเพราะว่าโรคมันค่อนข้างรุนแรงกว่า
ครับ
ค่ะคราวนี้ในส่วนของโรคหัวใจทั่วๆไปในสุนัขอะค่ะถ้าในกรณีที่เจ้าของเลี้ยงสุนัขเนี่ยเอ่อที่แนะนำเลยคือพยายาม
อืม
หมั่นพาไปตรวจเช็คสุขภาพหัวใจสม่ำเสมอโดยเฉพาะในสุนัขที่อายุเยอะแล้วค่ะเพราะว่าก็จะเหมือนคนเลยส่วนใหญ่แล้วเจ้าของมักจะ
ครับ
ไม่คิดว่าสุนัขจะเป็นโรคหัวใจ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนพออายุมากขึ้นก็ไม่ได้พาไปเช็คร่างกายคราวนี้เนี่ยพออายุมากขึ้นนะคะมันมีโอกาสเกิดโรคลิ้นหัวใจเสื่อมตามอายุได้ก็แนะนำให้พาไปตรวจสุขภาพสักปีละครั้งเช็คเรื่องของหัวใจดูถ้าเผื่อว่าพบความผิดปกติอะค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาในปัจจุบันยังเป็นการรักษาทางยานะคะเพื่อประคองอาการแล้วก็ยืดคุณภาพชีวิตเขาให้มากที่สุด
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับแต่ดูแล้วแนวทางการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องต้องป้องกันใช่ไหมฮะในแนวทาง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าป้องกันดีกว่าถึงว่าโรคเนี้ยค่ะยังยังพบได้อยู่เรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเผื่อเจ้าของมีการดูแลป้องกันเรื่องของพยาธิหัวใจสม่ำเสมอค่ะบ้านนั้นมักมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคนี้เท่าไหร่
อื
นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เกิดจากความที่เจ้าของไม่ทราบว่ามีโรคนี้แล้วก็ไม่ทราบวิธีการป้องกันมากกว่า
มครับ
ค่ะ
ครับโอ้วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องของทั้งโรคพยาธิหนอนหัวใจแล้วก็โรคหัวใจในสุนัขด้วยนะครับใครที่มี
ค่ะ
มีสุนัขหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกันเกี่ยวกับโรคนี้นะครับจะได้หาแนวทางการป้องกันได้นะครับ
ได้ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครที่เลี้ยงสุนัขอยู่นะครับหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่มีภาวะความเสี่ยงแบบนี้เนี่ยนะครับมียุงมีอะไรต่างๆต้องระวังครับโรคหนอนหัวใจกับโรคหัวใจในสุนัขเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันนะครับถ้าเป็นแล้วอย่างที่คุณหมอบอกถ้าแค่พยาธิหนอนหัวใจเนี่ยใช้เวลารักษาหลายเดือนนะครับส่วนโรคหัวใจเนี่ยยิ่งแล้วเลยยิ่งใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างจะนานแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดความผิดปกติเกิดอะไรต่างๆขึ้นแล้วการรักษายากเลยนะครับคือประคองอาการเท่านั้นเพื่อให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับแล้วก็ยาที่รักษาคือก็มีการพัฒนามากขึ้นแต่ว่าก็จะมาดูปลายทางไม่ได้นะครับต้องหาแนวทางป้องกันอันนี้ดีที่สุดครับ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย